แรกของโลกด้วย
กลุ่มแรกของประเทศ
อ๋อ
แล้วก็เป็นกลุ่ม
เฮ้ยกลุ่มแรกของโลกโอ้โหของโลกด้วย
เป็นกลุ่มมาบริงที่เจ๋งที่สุดด้วย
เหรอครับ
เชิญพบกับพวกเขาได้เลย
ว้าว
ขอเชิญทุกท่านพบกับโลกของมาบลิงครับเป็นหนุ่มหล่อล่ำแก๊งมาบลิงครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลยครับ
มาบลิงเหรอครับ
ใช่ครับ มาบลิงกลุ่มแรกของประเทศและของโลก ทีมของเขานั้นมีหนุ่มหล่อทั้งหมด4คน
ระดับโลก
ว้าว
โอ้เขินเขินทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับโอ้ โอ้โอ้
โอ้โห
ที่เห็นอยู่นั่นคือน้ำครับเขาใช้มือพิสูจน์ให้เราได้เห็นเป็นน้ำใสๆธรรมดาธรรมดาครับ
ว้า ว
อ๋อครับ
โอ้
นั่น หยดได้ด้วย แล้วก็มาเชิญสาวสวยครับ
น้ำนี่ครับ
เอ้ย
ไปช่วยครับ ทำไมครับ
ฮะหยดเหรอคะ
เยอะ
เธอจะหยดสีลงไปแล้วอุ้ย แต่ตอนนี้การแสดงเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการครับ
เป็นไรคะ เปิดป้าย
อ๋อ
ครับ
หยดสีลงในน้ำครับ
อืมโอ้ แพรวพราว ว้าว
มีคนแสดงและอีกคนหนึ่งถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
ฮะ
เริ่มเห็นความสวยงามออกมาแล้วครับ เริ่มเห็นความสวยงามแล้ว แล้วตอนนี้ครับหยิบพู่กัน หยิบพู่กันออกมาจะใช้พู่กันวาดอย่างนั้นหรือโอ้ใช้ครับใช้
อืม
โอ้
วาดจริงๆครับ
โอ้
อย่าลืมนะครับว่านั่นคือน้ำ
ครับ
ว้าว
มาบลิงนะครับ
ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็นคลื่นเลย
เพราะอะไรอ่ะ
โอ้เป็นคลื่นเลยจริงๆสวยอ่ะ
อ๋อก็เห็นอยู่มาถามทำไมนั่งด้วยกัน
ผมก็ไม่รู้ไง
อ๋อเนี่ยน้ำไง
เหรอฮะ
เออเขาวาดเนี่ย
โอ้ยแผ่น
แล้วเขาไล่ออกมา
โอ้โหเป็นคลื่นจริงๆด้วย
โอ้โห
โอ้โหหยดหยด
โอ้
สวยงามอ่อนโยนจริงๆครับไม่น่าเชื่อว่า
เป็นรูปฟันปลอมนะฮะ
สีบนผิวน้ำจะทำได้ขนาดนี้นะครับ
แล้วเหงือกมันอยู่ไหนล่ะเหงือกอะ
เลยครับมันบันดาลได้ทุกอย่างครับ
มันแปลกตรงที่สีเกาะน้ำดีมากเลยนะครับ
เออใช่
เออ
มันไม่กระจายจริงๆฮะ
ครับมันกระจุกครับมัน
ใช่
สวยจังเลยอ่ะ
กระจุก
แม่ถ้าเป็นพวกเราคงทำเละไปแล้วนะเนี่ยไม่น่าเชื่อ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
สวยมาก
ใช่เป๊ะเลย
สีมันไม่ปนกันเลยเนาะ
ใช่
แปลก
เนอะ
ใช่
มากอะนะ
เออดูสิครับ
ดูสีสันโอ้โห
งาม
ดู
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เห็นไหมมะ
เฮ้ย
เออก็ต้องเชื่อเอ้ย
เอ๊ะหัวหมึกมา
โอ้โหดูเป็นลวดลายแปลกมากแปลกมากแปลกจริงๆ
<laughs> ไม่รู้มาทำไมฮะ
โอ้โห มันสวยกว่าสีที่หยดลงบนกระดาษอีกนะเนี่ย
แหม
โอ้
สวยจนไม่อยากจะเทน้ำทิ้งเลยครับ
กินเลยมะกินเลยมะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
<laughs> ให้มันไปสวยอยู่ข้างในโอ้โห
สวยจังเลยอ่ะ
ดูหยดหยดลงไปแล้วดูเด็ไม่มีกระจายเลยเนาะ
ครับสวยจริง
เออ
คุณว่าไหม
เลยนะฮะเนาะ
โอ้ดูสวยมาก
ครับ
อยู่หยดหยดลงไปหยดหยดหยดแล้วหยดแล้วหยดแล้วเห็นไหม
โอ้โห โอ้มันบานออกด้วยครับเห็นไหมฮะ
โอ้เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะบานมาก
เหมือนภาพแถวฟันปลอมอะนะครับ
เนาะ
ทุกคนคงเคยหยดสีลงบนน้ำแล้วก็ละลายหายไปหมดใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ขนาดโดนพู่กันแล้วยังไม่กระจายเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยอันนี้สวยแล้วครับสวย
เนาะโอ้ โหสวยมากครับสวยมาก
ไม่เหมือนแล้วครับ โอ้
มันเป็นไปได้ยังไง
ย
เออ
เนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย
สวยจริงครับ
มันรัดขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้นี่เป็นเหมือนดอกไม้ไหม
เวลาก็ทำอ่ะ
โอ้
ดอกไม้ ครับ
สวยขึ้นทุกทีทุกที
เหมือนเขากำลังเล่นกลอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ผม เรียกว่ามันแพร่ออกมาเลยครับ
มันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อย่าใช้คำว่าแพรดดีกว่านะคะ
มันแพร่ฮะมันแพร่
มันแพร่อ๋อครับแพร่
ครับ แม้จะแต่งเติมลงไปเท่าไหร่ก็ไม่มีการเลอะเปื้อนนะฮะ
ใช้ปากเป่ายังสวยเลยครับ
ครับเทคนิคหลากหลายจริงๆครับ
อือหือ
โอ้แล้ว
คือหยุดชมกันไม่ได้เลยจริงๆครับ
มันไม่กระทบรูปเดิมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
ได้ดังใจเขาสั่งทุกอย่าง
นะเนี่ยเขามีแยกกันไปหน่อยหนึ่ง
โอ้มีชีวิตชีวาสุดๆเลยครับโอ้โห
ครับ
เหมือนปลา
ปลาเหรอฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยดอกไม้
อุ้ย
นี่ดอกไม
ดอก้ไม้
สวยมากเลย
บานแฉ่ง
ดอกไม้ครับ
ถ้าผมทำนี่จะทำเละไหมครับเนี่ย
มา คงเละนะ
เละแน่นอนค่ะ
ไม่มีฝีมือ
เหรอฮะเขากำลังวาดรูปของสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับตอนนี้
อันนี้ลูกออส
อืม ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันคือเรื่องราวของใต้ท้องทะเลครับเอ้า
เอ๊ะทะเลมีลูกออสด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
มีสิ
ไม่ใช่ดูผิดนะดูผิดแต่ไอเนี่ยแน่นอนนี่ลูกผู้หญิงสวยเชียว
อ๋อ อันนี้เป็น
อันนี้
กุ้ง
กุ้งไหมกุ้ง
เป็น
อ๋อ
ผมว่ากั้ง
นะฮะ
เอาแล้วแต่คุณก็แล้วกันนะเอาเป็นอะไรก็ได้
บางคนอาจจะนึกถึงลาเต้อาร์ตเลยนะครับแบบนี้
ครับผม
บนแก้วกาแฟ
จินตนาการไป
อ่า
โอ้โห
อ๋อใช่ใช่
และผู้ที่อยู่ใต้ทะเลลึกก็คือ
โอ้นี่
mermaid เงือกน้อยแสนสวยนั่นเอง
เงือกน้อยครับผม
โอ้
รู้ใช่ไหมครับ mermaid ว่าเงือกน้อย
เป็นคุณแม่ของสุดสาครครับ
โอ้ยคุณคิดไปไกลขนาดนั้น
ครับ
คนละเล่มแล้วนะ
ศิลปะแขนงนี้เรียกว่า marbling ครับเพราะมันคล้ายกับลายบนหินอ่อนแต่มันคือน้ำกับสีล้วน
อ่า
ศิลปินแต่ละคนหน้าโหดไปหน่อยไหมเนี่ย
ๆนั่นสิครับโอ้โหดูเขาในเฟิร์มใช่
ครับผม เหมือนมาปล้นครับ
หนวด
หันหน้ามาแล้วกลัวไหม
หนวด
จะมาปล้นรายการไหม
โอ้โหดูมองดูมอง
ระวังอย่ามีเรื่องกันนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันครับ
นี่คุณวิจารณ์เขามากอะพี่คนนี้เขาเคืองนะ
เห
โอ้
ครับ
รอครับ
โหเอาจริงด้วยแหละ
แล้วแต่พี่แล้วกันครับ
ถึงแม้ว่าน่าจะไม่ให้แต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยอ่อนช้อยมากเลยครับโอ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครั้บ
โอ้
ยิ้มแล้ว
นี่ครับ
พเยอ
ยิ้มแล้ว
แม้น่าจะไม่
ยิ้ม
อันนี้ยิ้มเหรอครับเนี่ย
ให้ครับ แต่ใจรักก็โอเคแหละครับ
ค่ะดีค่ะ
ผมว่าในตอนนี้เห็นทุกอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแดง
อ๋อเริ่มเป็นรูป
ใช่
แจ๋กันแล้วใช่ไหม
เป็นร่าง
ใช่
ครับ
โอ้
ใช่ใช่
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แดงไม่ค่อยมี
แหละครับกระดาษนี้เป็นไงฮะตอนนี้อะไรครับไปเอาอะไรมาครับกระดาษ
โอ้ โอ้โห
ว้าว
โอ้กระดาษใหญ่มากแล้วก็นี่คือไฮไลท์ครับนี่คือไฮไลท์
อ๋อ เมื่อจะเก็บรูป
จะทำอะไรครับจะทำอะไรครับ
ฮะ ว้าว
นั่นสิ
คือสุดยอดที่ตรงนี้